ครูครับพรุ่งนี้ผมลานะครับผมจะไปงานบวชพี่
ทำไมไม่มีเธอคนเดียวพี่ชายเธอบวชไม่ได้หรือไง
แล้วครูไม่มีผมคนเดียวครูสอนไม่ได้หรอครับ
ภูมิพัฒน์มาสายอีกแล้วนะ
เป็นเพราะป้ายครับ
เพราะป้ายอะไรเหรอคะ
ป้ายก่อนถึงโรงเรียนครับ ป้ายมันบอกว่าขับช้าๆข้างหน้ามีโรงเรียน
โอ๊ย
โหครับไปวัดกันไหมครับ
โอ้ ก็มาดิ กล้าดียังไงมาท้าครู
ผมหมายถึงไปวัดทำบุญครับ
อ๋อเหรอโทษที ไปวัดกัน